はい、皆さんこんにちは、私はサンデสโฮยาซังครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ สามสิบสี่ ดาว Arboria นะครับ ก็หลังจากครั้งก่อนนะครับ ผมก็ได้ทำในส่วนของวงจรที่เป็นการเปิดปิดในส่วนของประตูหลบภัยอัตโนมัติ แล้วก็มีการสั่งเปิดปิดตัวบริเวณส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมไปนั่งพักมา แล้วก็มาอ่านต่อเลย ซึ่งผมก็ไปนั่งคิดมานะครับว่าเดี๋ยวผมจะขอทำการย้ายในส่วนของกล้องโทรทรรศน์ แล้วก็อาเครื่องสแกนอวกาศด้วยนะครับ คือสองสิ่งนี้นะครับ ทั้งกล้องโทรทัศน์เอ่ยแล้วก็ในส่วนของเครื่องสแกนอวกาศเนี่ย มันจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่จะต้องมีการเปิดโล่งบริเวณด้านบนที่จะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากผมวางเอาไว้ต่ำขนาดเนี่ยตรงบริเวณส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นบริเวณที่ผมจะไม่สามารถทำการก่อสร้างอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอทำการย้ายทั้งสองสิ่งนี้ไปข้างบนกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะวางเอาไว้ประมาณสักแถวๆนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ทางขวาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการวางเครื่องสแกนอวกาศเพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดด้วย คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ part ก่อนนะครับว่าเครื่องสแกนอวกาศเนี่ยมันเป็นเครื่องที่จะมีระยะในการสแกนที่แบบอาจำกัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ผมทำการย้ายนะครับ เดี๋ยวจะทำการขุดตัวบริเวณส่วนนี้เพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวจะทำการออกแบบจุดที่จะทำการวางในส่วนของตัวจรวดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอทำการเร่งคลิปไปเลยก็แล้วกัน ก็ทำการย้ายเสร็จสักทีนึงนะครับ รู้สึกว่าใช้เวลาไปประมาณ เก้า วงรอบเห็นจะได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำการวางในส่วนของกล้องโทรทัศน์เครื่องสแกนอวกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการตั้งที่ค่อนข้างจะถาวร ก็เลยทำการใช้ของแพงไปเลยนะครับ ในส่วนของกล้องโทรทัศน์แล้วก็เครื่องสแกนอวกาศเนี่ยผมก็ใช้ในส่วนของเหล็กกล้า มีการวางในส่วนของเสารูปตัวจะได้เดินทางกันได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของวงจรอ่ะวงจรทางซ้ายนะครับก็จะเหมือนกับครั้งก่อนเลยก็คือเป็นการต่อวงจรอ่าเข้าในส่วนของตัว NOT gate จากตัวอ่าดาวเทียม แล้วก็ทำการแบ่งจ่ายไปทางซ้ายเพื่อจะเป็นการใส่ในส่วนของตัว Memory Toggle แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์ตรงบริเวณส่วนนี้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็ทำการต่อเชื่อมกับในส่วนของประตูหลบภัยทุกบานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีการต่อเชื่อมมาถึงในส่วนของประตูหลบภัยแบบตรงๆเลย ซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าอยากจะให้ประตูตรงเนี้ยมันเปิดปิดพร้อมกันไปเลย ก็ทำการต่อในส่วนของสายไฟอัตโนมัติเนี่ยให้มันเป็นเส้นเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของตัวฟิลเตอร์นะครับอ่ะตัวฟิลเตอร์นะครับครั้งก่อนเนี่ยผมตั้งเอาไว้ หกสิบ วินาทีใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยเราขึ้นมาข้างบนแล้วมันก็จะอยู่ใกล้ในส่วนของบริเวณประตูมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำการเปลี่ยนจาก หกสิบ วินาทีเป็น ห้าสิบห้า วินาทีดูก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าหากมันเพียงพอเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเพิ่มหรือลงแล้วแต่เราได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงในส่วนของตัว output ของตัว memory ก็มีการต่อสายไฟเนี่ยเชื่อมมากับในส่วนของตัวประตูทั้งตรงบริเวณส่วนนี้แล้วก็รวมไปถึงดาวเทียมฝั่งขวาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมทำการวางในส่วนของนาฬิกาแบบว่าเป็นตัวฉุกเฉินเอาไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีไอเทมแบบกองๆอยู่ ผมก็เลยสามารถใช้ในส่วนของเซนเซอร์เนี่ยในการสั่งเปิดปิดประตูตรงบริเวณนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสายไฟอัตโนมัติ แล้วก็ในส่วนของกล้องโทรทัศน์ แล้วก็เครื่องสแกนอวกาศก็ต้องมีการต่อในส่วนของไฟฟ้า ผมก็ทำการต่อในส่วนของสายไฟฟ้าเอาไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสายไฟเส้นนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นที่จะแยกกับในส่วนของตัวประตูหลบภัยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่มันจะมาเชื่อมกับหม้อแปลงไฟฟ้าอันซ้ายสุดตรงนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของเส้นที่เชื่อมกับในส่วนของประตูหลบภัยเนี่ย มันจะเป็นหม้อแปลงอันที่สองตัวนี้ที่จะมีการต่อไฟฟ้ามาทางนี้ แล้วก็ข้ามในส่วนของเส้นใหญ่มาครั้งนึงก่อน แล้วก็ทำการต่อมาแบบนี้ แล้วก็ทำการขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสายไฟที่ผมจะทำการแยกใช้ในส่วนของประตูหลบภัยเลย เพราะว่าประตูหลบภัยนะครับหนึ่งบานเนี่ยจะใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ในการใช้งานเปิดปิดหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันมีการเปิดปิดพร้อมกันทั้งหมดแบบนี้นะครับ สายไฟเนี่ยก็อาจจะมีการแบบเกินได้ อีกอย่างหนึ่งคือสายไฟตัวนำนะครับ จะรับกำลังไฟฟ้าได้สูงสุดก็แค่ สองพัน วัตต์เท่านั้น ถ้าหากว่าเราวางเกินจำนวนเนี่ยก็อาจจะมีการขาดในส่วนของสายไฟได้ ก็เลยมีการแยกใช้ในส่วนของสายไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่ามีการวางประตูหลบภัยแบบเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องใช้ไฟฟ้าอีกแหล่งหนึ่งก็จะเป็นหม้อแปลงทางอันที่สามอันตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็เรื่องนึง แล้วก็ตอนนี้ในส่วนของกล้องโทรทัศน์ก็เป็นกล้องที่จะต้องมีการต่อในส่วนของไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องมีการต่อในส่วนของท่อแก๊สด้วยนะครับ ก็คือมีการต่อท่อแก๊สจากอันเดิมนะครับ แต่ว่าครั้งเนี้ยผมคิดว่ามันจะเป็นถาวรก็เลยทำการใช้ของแพงไปเลย นั่นก็คือในส่วนของท่อแก๊สแบบหุ้มฉนวนเพื่อจะเป็นการกันในส่วนของความร้อนนั่นเองนะครับ แต่ว่าความจริงก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มันแค่เข้ามาในเครื่องนี้แล้วก็จบไปเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่มีการแก้ไขนะครับ นั่นก็คือในส่วนของกระเบื้องทางซ้ายสุดตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นกระเบื้องฉนวนใช่ไหมครับ แต่ว่าจากเหตุการณ์ฝนดาวตกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ในส่วนของกระเบื้องฉนวนตรงเนี้ยมันมีความเสียหายได้ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนจากกระเบื้องฉนวนเนี่ยให้กลายเป็นกระเบื้องหลบภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งกระเบื้องหลบภัยนะครับก็จะคล้ายๆกับในส่วนของประตูหลบภัยนะครับ มันคือสิ่งก่อสร้างที่สามารถป้องกันในส่วนของอุกกาบาตได้ แต่ว่าเจ้าสองสิ่งเนี่ยมันต้องใช้เหล็กกล้าในการสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำเหล็กกล้ามาแบบค่อนข้างจะเยอะสักนิดนึง แล้วก็ในส่วนของกระเบื้องอาอาหลบภัยอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำการวางเพิ่มตรงบริเวณส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะมีการเพิ่มเติมก็คือตรงส่วนนี้ครับนี่ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ผมทำการสั่งให้เขาเนี่ยวางในส่วนของตู้เก็บของเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บในส่วนของเจ้าตัวนี้เอาไว้ครับ นั่นก็คือลูกตุ่นโวนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่ผมทำการสั่งขุดไปเรื่อยๆใช่ไหมซึ่งตอนที่ขุดไปนะครับมันมีไอเทมบางอย่างที่แบบมันฝังอยู่ใต้ดิน แล้วมันก็มีเจ้าสิ่งนี้อยู่ด้วย นั่นก็คือไข่ตุ่นพวกนี้นั่นเองนะครับ ไข่ตุ่นโซโว ซึ่งตัวพวกโซโวพวกนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับพวกเด็กโคหรือไม่ก็ตัวพิบนะครับ ที่มันจะสามารถไต่กำแพงแบบว่าบนล่างได้ แต่ว่าในส่วนของเจ้าตัวเนี่ยมันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งเข้ามา นั่นก็คือมันเป็นตัวที่สามารถทำการขุดเจาะแล้วก็สามารถดำดินได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะยกเว้นในส่วนของอาบล็อกบางอย่างที่อย่างเช่นแบบว่าเป็นเหล็กอะไรนะกระเบื้องโลหะอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่สามารถทำการขุดทะลุได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นกระเบื้องฉนวนเนี่ยมันก็ยังสามารถขุดทะลุได้อยู่ ผมก็เลยทำการจับมันมาแยกเอาไว้ตรงบริเวณส่วนนี้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันมีแค่สามกระเบื้องตรงนี้เท่านั้นเอง คือไม่มีการต่อเชื่อมกับส่วนอื่นเลย หมายความว่ามันจะไม่สามารถไปไหนได้นะครับ ผมก็เลยจะทำการวางตู้เก็บของเอาไว้ แล้วก็จะปล่อยไข่ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จไปเรื่องนึง แล้วก็ตรงนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นเล็กน้อยกับในส่วนของกระเบื้องหน้าต่างนะครับ คือตรงเนี้ยตอนที่ผมทำการก่อสร้างนะครับ ผมยังไม่ได้วางประตูหลบภัยเพิ่มเติม ก็เลยทำให้ในส่วนเนี่ยมันมีรับความเสียหายจากอุกกาบาตได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำการเร่งงานให้เขามาทำการซ่อมแซม แล้วก็เดี๋ยวจะทำการวางในส่วนของอ่าอะไรนะกระเบื้องหลบภัยเนี่ยวางตรงบริเวณส่วนนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการขยายพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อที่จะวางในส่วนของตัวประตูหลบภัยแล้วก็กระเบื้องหลบภัยด้วยนะครับคือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ผมทำการเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำการวางในส่วนของตัวจรวดนะครับคือตอนแรกเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าผมจะวางจรวดเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะใกล้กับในส่วนของกล้องโทรทัศน์เอยใกล้กับเครื่องสแกนอวกาศเอยก็เลยจะขอทำการย้ายมาไปทางขวาตรงบริเวณนี้แทนนะครับอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยผมคิดว่าจะทำการวางเป็นแบบอะไรนะเป็นแบบว่าห้องเก็บเชื้อเพลิงจรวดหรือไม่ก็จะทำการวางในส่วนของฟาร์มอวกาศนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอทำการย้ายไปตรงนี้แทนแล้วก็ทำการสั่งขุดตรงบริเวณส่วนนี้ไปให้หมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปฟังเพลงกันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วงรอบที่ หกร้อยแปดสิบเก้า กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าผ่านมาอีกกว่า สิบ ไซเคิลกันเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้นะครับ มีการวางในส่วนของกระเบื้องหลบภัย ประตูหลบภัยเพิ่มเติมบริเวณส่วนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็มีการก่อสร้างบันไดเพิ่มเติมเพื่อจะสามารถขึ้นมาทำงานด้านบนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นห้องบริเวณนี้นะครับ หลายคนอาจจะงงว่านี่คือห้องอะไรเหรอ ห้องนี้นะครับมันจะเป็นห้องที่ผมจะทำการเก็บในส่วนของเชื้อเพลิงของตัวจรวดนะครับ ซึ่งจรวดลำแรกของทุกคนเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ไอน้ำ ซึ่งเครื่องยนต์ไอน้ำนะครับ มันจะต้องมีการใส่เชื้อเพลิงเข้าไป ซึ่งเชื้อเพลิงนั่นก็คือตัวไอน้ำนะครับ ซึ่งไอน้ำที่ว่าเนี่ยมันก็คือน้ำนั่นแหละครับ ก็คือจะเป็นน้ำที่จะมีอุณหภูมิแบบว่าสูงเกิน หนึ่งร้อย องศา ซึ่งมันก็จะกลายเป็นในส่วนของไอน้ำนะครับ แล้วก็ไอน้ำพวกเนี่ยเราสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับจรวดของเราได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำห้องห้องนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะเป็นห้องที่ผมทำการใส่ในส่วนของน้ำเข้าไป ซึ่งก็จะเป็นมาจากท่อน้ำตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งท่อน้ำเนี่ยก็จะนำน้ำมาใส่เอาไว้ในห้องนี้ แล้วก็ห้องนี้นะครับ มันจะมีอุณหภูมิแบบค่อนข้างจะสูงมาก เพราะว่ามันมาจากเจ้ากระเบื้องหน้าต่างพวกนี้นะครับ กระเบื้องหน้าต่างที่ผมทำการวางเอาไว้นะครับ มันจะเป็นกระเบื้องที่มันสามารถนำความร้อนได้ ถ้าหากว่าเราดูในส่วนของอุณหภูมิเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นสีแดงเลย คือตรงเนี้ยมีอุณหภูมิแบบว่า สองร้อย องศา แล้วก็ตรงนี้ก็จะค่อยๆ drop ลงมานะครับ แล้วก็กระเบื้องพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้มันมาทำการถ่ายเทความร้อนที่ห้องนี้ แล้วก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในห้องเนี่ยมันกลายเป็นในส่วนของไอน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการวางในส่วนของตัวจรวดกันเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวจรวดเนี่ยเราก็เลือกมาที่ในส่วนของวิจรวดแล้วก็เลือกเครื่องยนต์ไอน้ำมานะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ไอน้ำจะเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องใช้เหล็กกล้าในการสร้างด้วยนะครับ แล้วก็ยังใช้สูงถึง สองพัน กิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีการใช้เหล็กกล้าที่แบบค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ซึ่งผมก็จะวางมันเอาไว้ตรงบริเวณส่วนนี้ แล้วก็ตรงบริเวณด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะทำการวางในส่วนของอ่าตัวที่เป็นอ่าหน่วยวิจัยก็คือจะเป็นหน่วยยานวิจัยอันนี้นะครับ ซึ่งหน่วยยานวิจัยนะครับ มันจะเป็นตัวที่เราสามารถทำการวิจัยในส่วนของจุดต่างๆ บริเวณดวงดาวที่เราทำการไปสำรวจได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีการวางในส่วนของเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยก่อน โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการวางจุดที่เป็นการสูบในส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าไปในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งในส่วนของเชื้อเพลิงก็คือไอน้ำ ไอน้ำก็คือแก๊สใช่ไหมครับ เราก็ใช้ในส่วนของเครื่องสูบแก๊สเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเครื่องสูบแก๊สเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่จะมีขีดจำกัดความร้อนนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศา หมายความว่าในส่วนของความร้อนเนี่ยถ้าหากมันเกินกว่าเนี่ยมันก็จะพังได้นะครับ แต่ว่าไอน้ำเนี่ยเป็นไอน้ำที่จะมีอุณหภูมิสูงเกินร้อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้แร่ธรรมดาเนี่ยก็จะไม่สามารถทนความร้อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของเหล็กกล้าไปเลยก็แล้วกัน ซึ่งเหล็กกล้าเนี่ยจะมีการบวกอุณหภูมิความร้อน อ่า บวกเข้าไป สองร้อย องศา ก็จะกลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะครับ ซึ่งก็จะวางเอาไว้ตรงนี้สัก สอง จุดก็แล้วกัน โอเค วางไว้ สอง จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการต่อในส่วนของสายไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาที่ในส่วนของเครื่องตรงบริเวณส่วนนี้ โอเค แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของน้ำอ่ะ ในส่วนของน้ำนะครับ ตอนนี้มีการต่อท่อมาถึงตรงบริเวณส่วนนี้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการวางตัวนี้เข้าไปก็แล้วกัน นั่นก็คือตัวตัดของเหลวนะครับ ซึ่งตัวตัดของเหลวเนี่ยก็เคยใช้หลายครั้งแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เราสามารถทำการใส่ในส่วนของเซ็นเซอร์ เพื่อจะเป็นการตรวจสอบว่าจะให้ทำการปล่อยน้ำหรือไม่ปล่อยน้ำได้นั่นเองนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้ จากนั้นก็ทำการวางในส่วนของสายไฟอัตโนมัติต่อมาทางขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการวางเซ็นเซอร์ตัวนี้เข้าไป นั่นก็คือเซ็นเซอร์ความดันนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ความดันเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราสามารถทำการตรวจสอบความดันของในห้องนี้ได้ ถ้าหากว่ามันเยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการสั่งให้เจ้าเครื่องเนี่ยมันหยุดทำงานนะครับ แล้วก็ท่อขาออกตรงนี้ก็ทำการวางในส่วนของตัวช่องระบายของเหลวเอาไว้นะครับ มีที่เติมน้ำแล้ว มีที่สูบแก๊สแล้ว ก็ต้องมีจุดที่เป็นการกันไม่ให้มีแก๊สไหลผ่านด้วยนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของประตูน้ำเหมือนเดิม ก็คือจะทำเป็นทางเดินแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ในส่วนของน้ำมันดิบเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะทำการวางกระเบื้องเนี่ยปิดตรงบริเวณส่วนนี้ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ก็ต้องทำการวางในส่วนของตัวผนังเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันจะมีการสัมผัสกับอวกาศ หมายความว่าถ้าหากมีน้ำหรือมีแก๊สอะไรอยู่ตรงบล็อกเนี่ย มันก็จะมีการหายไปในอวกาศได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางในส่วนของผนังแห้งเนี่ยทำการปิดบริเวณส่วนนี้ไปให้หมดด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสองช่องล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของแผ่นสับอุณหภูมิแทนนะครับ แผ่นสับอุณหภูมินะครับ เป็นแผ่นที่จะสามารถเร่งหรือชะลอความร้อนเนี่ยขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราทำการสร้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของเพชรอีกครั้งก็แล้วกัน ซึ่งเพชรเนี่ยมันจะมีความสามารถในการนำความร้อนแบบค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ซึ่งผมก็จะวางเอาไว้ตรงสองจุดด้านล่างก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยแผ่นสับอุณหภูมินะครับ มันก็จะเป็นตัวที่สามารถป้องกันในส่วนของเหลว แล้วก็แก๊สเนี่ยไม่ให้ไหลผ่านไปในส่วนของตัวอวกาศได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ทำการวางในส่วนของผนังแห้งปิดเอาไว้ให้หมดแบบนี้นะครับ ทำการสั่งปิดไปให้หมดปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่ผมทำการวางในส่วนของประตูเอาไว้นะครับ คือตรงเนี้ยตอนแรกสุดนะ ผมคิดว่าจะทำการวางกระเบื้องเนี่ยให้มันเชื่อมถึงกันไปเลย แล้วก็ความร้อนก็จะได้มีการ โอนถ่ายถึงกันได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีอยู่บางช่วงที่ในส่วนของจรวดเนี่ยมันมีการทะยานขึ้นไปแล้วก็จะมีการพ่นความร้อนออกมาซึ่งเดี๋ยวมันจะร้อนจนแบบว่าไม่สามารถควบคุมได้นะครับผมก็เลยทำการเว้นเอาไว้สองช่องแล้วก็จะทำการวางในส่วนของตัวแอร์จักรกลเอาไว้ตรงนี้เพื่อจะเป็นการควบคุมในส่วนของความร้อนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะทำการวางเซ็นเซอร์เอาไว้แบบนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับคือจะเป็นการตรวจสอบในส่วนของอุณหภูมิในห้องนี้นะครับว่าถ้าหากอุณหภูมิในห้องเนี่ยมันสูงเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นการสั่งให้ประตูแอร์จักรกลเนี่ยมีการเปิดออกมานั่นเองนะครับคือประตูแอร์จักรกลนะครับถ้าหากว่ามันปิดเอาไว้แบบเนี้ยมันก็จะมีการโอนถ่ายความร้อนของสองฝั่งได้แต่ว่าถ้าหากประตูมันมีการเปิดปุ๊บความร้อนก็จะไม่มีการโอนถึงกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวที่เราสามารถควบคุมในส่วนของความร้อนได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้อ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมคิดว่าจะขอเติมน้ำมันเข้าไปอีกสักนิดนึงก็แล้วกันแล้วก็ทำการรื้อถอนที่ระบายขวดทิ้งไปแล้วก็ทำการวางกระเบื้องตรงบล็อกนี้แล้วก็จะเป็นการอาการกั้นไม่ให้มีการไหลผ่านในส่วนของแก๊สเนี่ยให้ออกไปข้างนอกได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วงรอบที่หกร้อยเก้าสิบกันแล้วนะครับอีกแค่สิบวงรอบเนี่ยก็จะครบเจ็ดร้อยวงรอบกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีการรื้อถอนในส่วนของที่ระบายขวดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันเยอะมากพอแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็มีการวางกระเบื้องฉนวนปิดเอาไว้เท่านี้ก็สามารถป้องกันไม่ให้มีการไหลผ่านในส่วนของไอน้ำไปด้านอื่นได้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยๆวางวงจรต่อไปเรื่อยๆส่วนท่อแก๊สนะครับก็มีการเชื่อมมากับในตัวส่วนของตัวเครื่องยนต์ไอน้ำเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมทำการวางในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เอาไว้ด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่จะเป็นเซ็นเซอร์นาฬิกาที่มีการต่อเชื่อมกับในส่วนของตัวเครื่องสูบแก๊สนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยจะต้องมีการวางวงจรแบบว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่านี้นะครับแต่ว่าตอนแรกสุดเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการสั่งด้วยมือไปก่อนโดยการใช้ในส่วนของเซ็นเซอร์นาฬิกานะครับแล้วก็มีคนมาเพิ่มเหรอไหนดูซิมีใครมาเพิ่มเอ่ยงานขุดก่อสร้างงานตกแต่งไม่เอาสักคนปฏิเสธทั้งหมดครับบ๊ายบาย <laughs> อ่าในระหว่างที่เราคนงานเขาทำการก่อสร้างไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขในส่วนของวงจรตรงนี้กันสักหน่อยนะครับคือตรงเนี้ยมันจะเป็นวงจรที่จะมีการต่อเชื่อมกับในส่วนของประตูหลบภัยกับในส่วนของเครื่องสแกนอวกาศใช่ไหมครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราทำการต่อแบบนี้นะครับก็คือมีการต่อในส่วนของเครื่องสแกนอวกาศสองตัวมีการต่อ NOT gate สองตัวแบบนี้นั่นเองซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งในบางกรณีนะครับในส่วนของเครื่องสแกนอวกาศเครื่องเนี่ยสมมุติว่าเครื่องข้างขวานะครับมันมีการตรวจสอบฝนดาวตกได้ซึ่งถ้าหากว่าเครื่องนี้สามารถตรวจสอบได้ปุ๊บมันก็จะมีการส่งสัญญาณสีเขียวออกมาซึ่งสีเขียวเนี่ยก็จะบันโดนในส่วนของตัว NOT gate NOT gate เปลี่ยนจากสีเขียวให้กลายเป็นสีแดงใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันยังไม่มีการตรวจสอบเจอในส่วนของฝนดาวตกมันก็จะมีการส่งสัญญาณสีแดงออกมาแล้วก็สีแดงนะครับก็จะถูกเปลี่ยน NOT gate เนี่ยให้กลายเป็นสีเขียวหมายความว่าเจ้าเส้นเนี่ยมันจะมีการรับสัญญาณทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงพร้อมกันแต่ว่าผมเคยบอกไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับว่าถ้าหากสายไฟอัตโนมัติเนี่ยมีการรับทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวมันจะนับสีเขียวเป็นหลักหมายความว่าถ้าหากเครื่องเนี่ยสามารถตรวจสอบฝนดาวตกเจอปุ๊บ แต่ว่าอีกเครื่องนึงมันยังไม่มีการตรวจสอบเจอนะครับ ประตูมันก็จะยังเปิดต่อไปเพราะว่ามันยังเป็นสีเขียวอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับก็คือเราต้องทำการใช้ not gate แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายไฟที่มีการเชื่อมกับในส่วนของตัวเครื่องสแกนกับตัว not gate เนี่ยก็ต้องใช้สายไฟที่มันเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว not gate ตรงนี้ก็ต้องทำการรื้อถอดออกไป แล้วก็รวมไปถึงสายไฟตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ อ่ะทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทีนี้สายไฟของมันนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้ว ก็คือจากเดิมที่มันมี not gate สองตัวก็เปลี่ยนมาเป็น not gate เพียงตัวเดียว แล้วก็สายไฟที่มีการต่อเชื่อมกับตัวเครื่องสแกนอวกาศนะครับ ทั้งสองเครื่องเนี่ยมันก็จะรวมกันเป็นเส้นเดียวกัน แล้วก็ถามว่าในส่วนของเครื่อง อา ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มีการตรวจสอบว่ามีการพบในส่วนของฝนดาวตกเมื่อไหร่ สายไฟเส้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสายไฟอัตโนมัติเนี่ยถ้าหากมีการได้รับทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียว มันจะนับสีเขียวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าว่าเส้นสีนี้กลายเป็นสีเขียวปุ๊บ not gate ก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวให้กลายเป็นแดง แล้วก็ประตูด้านบนก็จะปิดไปนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าดาวเทียมตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันจะยังไม่มีการตรวจพบก็ตาม ก็จะมีการสั่งปิดประตูนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นวงจรที่ถือว่าน่าจะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการสำรวจในส่วนของดวงดาวไปต่อเรื่อยๆ แล้วก็ข้างล่างเป็นไงบ้างอ่าตอนนี้นะครับก็ได้เรียกว่ามีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทีนี้ทำการวางในส่วนของเครื่องยนต์ไอน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมก็ต้องมีการวางในส่วนของตัวอะไรนะ เป็นหน่วยวิจัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้หน่วยยานวิจัยนะครับ หน่วยยานวิจัยเนี่ยก็ต้องใช้ในส่วนของเหล็กกล้า สองร้อย กิโลกรัมในการสร้างเช่นกันนะครับ แล้วก็วางเอาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการวางเนี่ยต่อไปประมาณสัก ห้า อันก็แล้วกัน โอเคครับ ทำการวางในส่วนของหน่วยยานวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งความเป็นจริงนะครับ เราก็แค่วางในส่วนของตัวเครื่องยนต์ วางหน่วยวิจัยอันนึง แล้วก็เราก็สามารถทำการวางในส่วนของแคปซูลบังคับการ ซึ่งเป็นหัวจรวดเนี่ยทำการสั่งปิดได้เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าในส่วนของครั้งเนี่ยผมคิดว่าอยากจะไปให้มันแบบคุ้มๆหน่อย ก็เลยจะขอทำการวางในส่วนของหน่วยยานวิจัยเนี่ยเอาไว้ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันนะครับซึ่ง อ่า ห้า จุดที่ว่าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าในส่วนของดวงดาวเนี่ยมันจะมีจุดที่เราสามารถทำการวิจัยได้ทั้งหมด ห้า จุดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของแผนที่ดาวนะครับ ถ้าหากว่าเราคลิกมาที่ดาวดวงหนึ่งเนี่ยทางด้านขวาตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะมีหัวข้อที่เป็น อ่า หน่วยยานวิจัยที่ติดตั้งแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า จุดด้วยกัน หมายความว่าถ้าหากเราสามารถทำจรวดที่มีจุดวิจัยเนี่ยทั้งหมด ห้า จุดได้นะครับ เราส่งไปแค่รอบเดียวเนี่ยเราก็สามารถทำการวิจัยได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ จะได้ไม่ต้องมีการไปๆมาๆหลายๆรอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอทำการวางในส่วนของหน่วยยานวิจัยเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกมาประมาณสัก สี่ เครื่องก็จะรวมกันเป็นทั้งหมด ห้า จุดด้วยกัน แล้วก็ค่อยทำการวางในส่วนของแคปซูลบังคับการเนี่ยเป็นหัวจรวดเพื่อเป็นการปิดท้ายนั่นเองนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามีการตรวจสอบเจอในส่วนของฝนดาวตกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูนี่สิครับเห็นไหมครับว่าในส่วนของ อ่า เครื่องสแกนอวกาศทางด้านขวาเนี่ยมีการตรวจสอบเจอในส่วนของฝนดาวตกนะครับ แล้วก็มีการส่งสัญญาณสีเขียวมาที่ในส่วนของสายไฟเส้นนี้ แต่ว่าในส่วนของเครื่องทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องทางซ้ายเนี่ยมันยังไม่มีการตรวจสอบเจอจากฝนดาวตกเลย แต่ว่าเครื่องเนี่ยก็เริ่มมีการทำการสั่งปิดในส่วนของตัวประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมมี NOT gate แค่ตัวเดียวไง ซึ่งเมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าผมมี NOT gate สองตัวนะครับ แล้วก็มีการต่อสายไฟแยกจากกันเนี่ย มันก็จะทำให้ในส่วนของสายไฟด้านบนนะครับ มันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ถึงแม้ว่าเจ้าเครื่องเนี่ยมันจะมีการตรวจสอบเจอในส่วนของฝนดาวตกก็ตามนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีแก้ไขที่แบบว่าก็แค่ทำการต่อสายไฟเนี่ยทำการเชื่อมถึงกันไปเลย แล้วก็ใช้ NOT gate เพียงแค่ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้จรวดของเราทำการก่อสร้างถึงไหนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะเนี่ย โอเค ทำการก่อสร้างอันที่สองเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเริ่มอันที่สาม แล้วก็เมื่อกี้นี้มีการเปิดประตูในส่วนของอาประตูหลบภัยด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกหินต่างๆก็จะตกลงมาข้างล่างแบบนี้ อ่า แล้วก็ในส่วนของผิวเปลือกดาวพวกนี้นะครับ ตอนที่มันตกลงมาเนี่ย มันก็จะมีความร้อนอยู่ด้วย ซึ่งความร้อนตรงเนี้ยก็จะทำการแผ่มาที่ในส่วนของกระเบื้องหน้าต่าง แล้วก็กระเบื้องหน้าต่างก็จะค่อยๆร้อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมาถึงตัวบริเวณส่วนนี้ด้วย แล้วก็ถามว่าในส่วนของเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ มีการสับให้กลายเป็นสีแดงเมื่อไหร่ ประตูก็จะทำการปิด แล้วก็ความร้อนก็จะเข้ามาในเครื่องในส่วนของบริเวณส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาเริ่มทำการรันระบบเลยก็แล้วกัน ก่อนอื่นก็ทำการต่อไฟฟ้าให้มันมาเชื่อมถึงกับในส่วนของตัวตัดของเหลวนะครับ จากนั้นก็ทำการตั้งให้ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับว่าให้มันต่ำกว่า อ่า สองหมื่น กรัม ถึงจะมีการทำงานนะครับ ก็คือในในห้องเนี่ยถ้าหากยังไม่มีไอน้ำที่สูงถึงจนถึงแบบว่าเท่าไหร่นะ สูงถึงประมาณสัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ก็จะไม่มีการสั่งหยุดในส่วนของน้ำตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะครับห้องเนี่ยมันยังเป็นสุญญากาศอยู่ เจ้าเครื่องนี้มันก็เลยไม่ยอมทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอทำการตั้งให้แบบตรงข้ามก่อนละกัน ทำการตั้งเป็นสูงกว่าปุ๊บ ทำการปิดประตู แล้วก็ประตูนี้ครับก็จะทำการโอนในส่วนของความร้อนเนี่ยเข้ามาในห้องนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าน้ำที่เข้ามาเนี่ยดันเป็นน้ำเย็น <laughs> ดูสิ น้ำที่มานี่เรียกว่าสีฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ความร้อนก็เรียกว่าค่อยๆแผ่เข้ามาแผ่เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ดูสิตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบองศางั้นเหรอ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเจ็ดสิบหกนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยมันมาชนกับน้ำเย็นไง ก็เลยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ เอ๊ะ หรือว่าผมควรจะเปลี่ยนแนวดี เออ เปลี่ยนแนวเหรอ เออ เออ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแนวประตูหน่อยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการเปลี่ยนในส่วนของแนวประตูเนี่ย จากที่แบบเป็นแนวตั้ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแนวนอนก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอแก้ไขในส่วนของแนวประตูกันสักหน่อยนะครับ คือจากเดิมเนี่ยเป็นการวางแนวตั้งสองตัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นแนวนอนสองตัวแบบนี้นะครับ คือจะได้ให้ในส่วนของความร้อนเนี่ยมันสามารถโอนมาที่ในส่วนของด้านซ้ายได้อย่างทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่านประตูสองครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ทางซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับว่าอุณหภูมิเนี่ยก็จะค่อยๆสูงขึ้นมา สูงขึ้นมา สูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าอุณหภูมิแบบว่าในห้องเนี่ยมันสูงเกินไปเราก็สามารถทำการใช้เซ็นเซอร์เนี่ยทำการสั่งปิดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิเป็นไงบ้าง เก้าสิบจุดห้า เก้าสิบจุดหก เก้าสิบจุดเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือด้านขวาเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงเป็นแบบว่าถึง อ่า ร้อยถึงสองร้อย องศาเลยด้วยซ้ำนะครับ โอเค ที่เหลือแค่ทำการรอเวลานะครับ จนกว่าห้องเนี่ยมันจะมีความร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ถือว่ามีการวางตัวที่ห้า อ่า กำลังจะวางในส่วนของตัวที่ห้าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าทำการวางหน่วยยานวิจัยเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถวางในส่วนของตัวแคปซูลที่เป็นในส่วนของหัวจรวดเนี่ยทำการสั่งปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วงรอบที่ หกร้อยเก้าสิบหก กันแล้วนะครับ แล้วก็กระเบื้องตอนเนี้ยมีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อยสี่ องศา แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำนะครับอุณหภูมิเป็น หนึ่งร้อย องศาแล้วนะครับ แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยน้ำตรงนี้ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวไอน้ำแล้วนะครับ ก็อาจต้องใช้เวลากันอีกกันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน้ำมันจะมีการแบบว่าค่อยๆกระเพื่อมเลยนะ รู้สึกว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนในส่วนของน้ำกลายเป็นไอน้ำออกมานี่เริ่มมีการเปลี่ยนไปในส่วนของตัวไอน้ำแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นมันแบบว่าอะไรไงมันยังเป็นน้ำประมาณแบบว่าหนึ่งร้อยองศาอยู่ไงก็เลยอาจทำให้ตอนที่น้ำกลายเป็นไอน้ำเนี่ยมันมีอุณหภูมิต่ำลงแล้วก็กลายไปในส่วนของอาน้ำกลับมาอีกรอบนึงครับ เพราะฉะนั้นก็อาจต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนในส่วนของอุณหภูมิกันสักนิดหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ด้านบนเป็นไงบ้าง โอเคทำการวางในส่วนของหน่วยยานวิจัยครบห้าอันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแคปซูลเพื่อที่จะนำคนในสารพันของเราเนี่ยสามารถเข้ามาในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนี้ได้นั่นเองนะครับทำการวางไป จากนั้นก็ทำการวางในส่วนของเซ็นเซอร์ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ตอนแรกสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสั่งใช้ด้วยมือไปก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการตั้งนาฬิกาเป็นปิดเอาไว้ จากนั้นก็ทำการเชื่อมสายไฟเนี่ยให้มันมาถึงกันเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่อยากจะให้ประตูตรงนี้เปิดนะครับ ผมก็สามารถทำการตั้งให้นาฬิกาเนี่ยให้กลายเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นการสั่งเปิดประตูนั่นเอง ในระหว่างที่เรารอไอ้น้ำให้มันเดือดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีการวางในส่วนของตัวจรวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการวางในส่วนของเครื่องยนต์ไอน้ำ มีการวางหน่วยยานวิจัยครบทั้งห้าจุด แล้วก็มีการวางในส่วนของแคปซูลบังคับการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวแคปซูลเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนด้วยนะครับว่ามันยังขาดท่าเทียบหน่วยยาน ซึ่งก็จะเป็นเจ้าสิ่งนี้นะครับ นั่นก็คือมันจะเป็นสะพานที่มันจะมีการเชื่อมไปถึงตัวบริเวณที่แบบอ่าเป็นจุดที่ทำให้สารพันของเราเนี่ยสามารถเข้าไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการวางสะพานเจ้านี้ไป แล้วก็ในส่วนของท่าเทียบหน่วยยานอันนี้นะครับ ก็จะใช้เหล็กกล้า สองร้อย กิโลกรัมในการสร้าง อีกทั้งมันยังเป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการใช้งานด้วยนะครับ คือมันจะเป็นไฟฟ้าที่จะเป็นการสั่งเปิดปิดเจ้าตัวนี้ได้นั่นเอง โอเค เราก็ทำการวางเจ้าสิ่งนี้ไปนะครับ จากนั้นก็ต้องทำการต่อในส่วนของไฟฟ้าใช่ไหมครับ ไหนขอดูหน่อยสิ ในส่วนของไฟฟ้านะครับ ต้องต่อจากตรงส่วนนี้กันเหรอ โอ้โห ต่อยังไงล่ะทีนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยคิดวิธีต่ออีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการวางในส่วนของสายไฟอัตโนมัติเพื่อจะเป็นการตั้งค่าให้ในส่วนของเจ้าตัวเนี่ยมีการเปิดปิดได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการต่อในส่วนของสายไฟฟ้า แล้วก็สายไฟอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของสายไฟอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นการต่อแบบนี้ก็คือจะเป็นการต่อเชื่อมมากับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นาฬิกานะครับ คือในตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสั่งด้วยมือไปก่อน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสายไฟอัตโนมัติใหม่ แล้วก็จะทำเป็นแบบว่าเป็นวงจรที่สามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสายไฟฟ้า ในส่วนของสายไฟฟ้านะครับ ก็ได้มีการเชื่อมต่อในส่วนของทางซ้ายมา แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็มันจะมาเชื่อมกับสายไฟที่เป็นการต่อในห้องที่แบบเป็นในส่วนของตัวไอน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าผมอยากจะให้ในส่วนของสะพานท่าเทียบอันเนี้ยมันมีการปิดนะครับ ก็แค่ทำการตั้งนาฬิกาเนี่ยให้กลายเป็นสีแดง เท่านี้ก็จะมีการปิดในส่วนของตัวสะพานได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะให้มันเปิดเนี่ยก็สามารถทำการตั้งเป็นสีเขียว เท่านี้ก็สามารถทำการกำหนดการเปิดปิดในช่วงแรกได้แล้วนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยก็แค่ทำการกำหนดคนงานเข้าไป ทำการเลือกที่หมาย แล้วก็ทำการเติมเชื้อเพลิงให้เสร็จ เท่านี้ก็สามารถใช้งานจรวดลำนี้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อตะกี้เนี่ยผมมัวแต่สนใจด้านบนมากจนเกินไปครับ เลยลืมดูแบบในส่วนของเซ็นเซอร์ <laughs> เมื่อตะกี้นี้นะครับไอเซ็นเซอร์ความดันความดันตรงเนี้ยมันมีการตรวจสอบแบบว่าเป็นเขียวแดงสลับไปมานะครับ ก็เลยทำให้ในส่วนของตัวตัดของเหลวเนี่ยมันมีการปล่อยน้ำมากเกินไป <laughs> คือตอนนี้นะครับในห้องเนี่ยเรียกได้ว่าท่วมไปด้วยน้ำเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าน้ำมันเยอะแบบเนี้ยกว่าอุณหภูมิมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยองศาได้นะครับ มันจะใช้เวลาแบบว่าค่อนข้างจะนานมาก เพราะฉะนั้นก็เอ่อขอทำการตัด part ก่อนก็แล้วกันนะครับ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย คือตอนเนี้ยผมเล่นมาแบบว่าค่อนข้างจะนานนะ แต่ว่าคนดูเนี่ยอาจจะมีการแบบว่า skip อาจจะคลิปอาจจะยังไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าผมอะเล่นมานานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปพักก่อนก็แล้วกัน ในระหว่างที่ทำการรอในส่วนของไอ้น้ำเนี่ยให้มันเดือดขึ้นมานั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน